สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนนะครับ การเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนนับนะครับ อันนี้เนี่ยที่จริงง่ายมากเลยนะ เราดูตัวอย่างข้อ1ก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยคือเศษ14ส่วน7นะครับ ที่จริงเนี่ยก็คือเอาแค่เอาไปหารกัน เอา14หาร7หรือว่า7คูณอะไรได้14นะฮะ14ส่วน7เนี่ยก็คือ7คูณอะไรได้4 7 2นะครับ เราก็ตอบไปเลยข้อนี้ตอบ2ข้อ2นะฮะเราก็ดูอย่างนี้5คูณอะไรได้15 5ก็คูณ3เนาะแสดงว่าคำตอบของเราได้3เลยนะครับ ต่อไป12อะไรได้48 12 4นั่นเองข้อที่4นะครับ3อะไรได้21 3 7 21 5อะไรได้40 5คูณอะไรดี5คูณ8 40นะครับต่อมาเดี๋ยวจะให้ดูข้อยากๆนะครับครูจะพาทำข้อยากๆเนาะข้อ13 14 15ข้อนี้นะครับ75ส่วน5ก็คือ75หาร5นั่นเองเราก็จะต้องตั้งหารยาวเนาะเพราะว่ามันเกินสูตรคูณนะครับครูก็ตั้งหารยาวนะ5 1 5ลบกันเหลือเศษ2ดึงตัวต่อไปลงมาคือเลข5 5 5 25ลบกันเหลือเศษ0เสร็จแล้วแสดงว่าข้อที่13เนี่ยได้15ครั้งต่อไปข้อที่14นะครับ76ส่วน4เนาะ4อะไรได้76นะฮะเราไม่รู้เนาะเพราะว่ามันเกินสูตรคูณเราจึงตั้งหารยาวอีกนะครับ4อะไรไม่เกิน7 4 1 4ลบกันเหลือเศษ3ดึงเลขต่อไปลงมาคือเลข6 4อะไรไม่เกิน36 4 9 36ลบกันเหลือเศษ0พอดีนะครับแสดงว่าข้อนี้ได้19ต่อไปข้อที่15 200ส่วน200เศษกับส่วนเท่ากันนะครับจำไว้เลยมีค่าเป็น1เสมอนะฮะเดี๋ยวให้นักเรียนทำข้อ6ถึง12เองนะครับ หนูก็เอาไป ทำอย่างที่ครูบอกครับ เอาไปคูณเลย 11 คูณอะไรได้ 33 8 คูณอะไรได้ 64 แล้วก็ตอบได้เลยนะครับ โอเค ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 8 เขียนจำนวนนับที่กำหนดให้อยู่ในรูปเศษส่วน พร้อมแสดงวิธีทำ เดี๋ยวครูจะสอนเทคนิคการลัดแบบง่ายๆเลยนะฮะ โจทย์สั่งว่า เขียน 6 ให้อยู่ในรูปเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 3 ขั้นแรกนะครับ ต้องรู้ก่อนเลยว่า 6 เนี่ย มันคือ 6 ส่วน 1 วิธีทำก็คือจำนวนเต็มนะครับนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรก็ได้ 10 เนี่ย มันก็คือ 10 ส่วน 1 จำนวนเต็มมีส่วนเป็น 1 เสมอ นะครับ 2 เนี่ย ก็คือเท่ากับเศษ 2 ส่วน 1 นะฮะ เราเขียน 6 ส่วน 1 แล้วเนี่ย เราก็เท่ากับเลย เปลี่ยนให้เป็น 3 ใช่ไหมครับ ดูนะฮะ 1 คูณอะไรได้ 3 1 ต้องคูณ 3 ใช่ไหม ตัวล่างคูณเลขอะไรข้างบนคูณเลขเดียวกัน เพราะฉะนั้น 6 คูณ 3 จะได้เป็น 18 เราก็ตอบเลย 18 ส่วน 3 อันนี้คือวิธีลัดนะฮะ ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ต่อไป 5 เนี่ย เราก็มองว่าเป็นเศษ 5 ส่วน 1 นั่นเอง เปลี่ยน 5 ขอโทษทีนะครับ เปลี่ยน 1 ให้กลายเป็น 4 ใช่ไหม แล้วก็ดูว่า 1 คูณอะไรได้ 4 ล่ะ 1 คูณ 4 แสดงว่า 5 ก็จะต้องคูณ 4 ด้วยเหมือนกัน 5 4 20 เสร็จแล้วครับ ตอบเลย เศษ 20 ส่วน 4 นั่นเอง นะฮะ โอเค เราไปดูหน้าต่อไปนะครับ หน้าที่ 17 ครับ หน้านี้เนี่ยจะเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ วิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ยในข้อนี้เนี่ย สังเกตว่าเฮ้ยมันง่ายตรงว่ามีรูปมาให้ใช่ไหม มันสี่เหลี่ยมเหมือนกันเลย แต่ตัวนี้มีมากกว่าใช่ไหมครับ เราก็ตอบเครื่องหมายมากกว่าเลย ชึบชึบ แต่ที่จริงนะครับ เราไม่ต้องดูรูปเลยก็ได้ เราดูที่ตรงนี้ เศษ1ส่วน4กับเศษ2ส่วน4นักเรียนเห็นไหม4เท่ากันใช่ไหมครับ เราดูเลขข้างบนเลย 1 กับ 2 เลขไหนมากกว่าตอบเลขนั้นเลย นะฮะ นี่ก็เหมือนกัน 10 เหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วก็ดู 4 กับ 8 อะไรมากกว่า 8 มากกว่าก็ตอบไปฝั่ง 8 เลย ข้อที่3ก็เช่นกัน 12 เหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วก็ดูว่า 6 กับ 8 อะไรมากกว่าก็ตอบไปมากกว่าไปฝั่งนั้น เครื่องหมายมากกว่าไปฝั่งนั้นก็คือนี่ฮะ อันไหนมากกว่า นักเรียนกินปากไปฝั่งนั้น นี่คุณจะสังเกตตรงนี้ว่าเป็นปากนะฮะ โอเค ต่อมาเมื่อตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ ครูจะมีเทคนิคอย่างนี้นะ ตัวส่วนไม่เท่ากันเนาะ 9 กับ 36 ครูก็ดูว่า 9 คูณอะไรได้ 36 9 คูณ 4 เมื่อข้างล่างคูณ 4 ข้างบนก็ต้องคูณ 4 ด้วยนะครับ จะได้เป็นเศษ 36 ส่วน 36 เอ๊ะ มันเท่ากันนี่หว่า ก็ตอบไปเลย ข้อนี้สังเกตนะฮะ 16 กับ 8 เวลาเปลี่ยนเนี่ย เราจะเปลี่ยนจากเลขน้อยไปหาเลขมากเสมอนะครับ แล้วก็คูณตัวน้อยเลย 8 คูณอะไรได้ 16 ครับ 8 1 8 8 คูณ 2 ได้ 16 ครูก็เท่ากับต่อนะ 4 ตัวบนนะครับ 4 คูณ 2 ได้ 8 ตัวล่างนะครับ 8 คูณ 2 ได้ 16 เมื่อเราได้ตัวส่วนที่เป็นเลข 16 เท่ากันแล้วนะครับ เราก็มาดูเลขข้างบนว่า 10 กับ 8 อะไรมากกว่า ฝั่งไหนมากกว่าเราก็ตอบเครื่องหมายนั้นเลย เสร็จแล้วครับ วันนี้ให้นักเรียนส่งหน้าที่ 15 หน้าเดียวนะครับ หน้าที่ 17 ไม่ต้องส่งนะครับ สวัสดีครับ